สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอนำเสนอต้นไม้เตี้ยๆแล้วก็ต้องการพื้นที่ในการปลูกเลี้ยงไม่มากนักถูกใจหลายๆท่านที่มีพื้นที่ในการปลูก เพียงเล็กน้อยหรือต้องการปลูกต้นไม้ควบคุมไว้อยู่ในพื้นที่เล็กๆและที่สำคัญก็คือความสูงของเขากระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักมากๆครับต้นที่ว่านี้ก็คือแพรทองเลี้ยงง่ายด้วยมีความต้องการสภาพแวดล้อมในบ้านเราแล้วก็ปลูกเจริญเติบโตในบ้านเราได้เป็นอย่างดีเลยไปทำความรู้จักกับแพรทองให้มากขึ้นครับ แพรทองไม้ต้นเล็กกระจุ๋มกระจิ๋มแล้วก็มีการเจริญเติบโตทอดเลื้อยไปตามผิวดินรวมไปถึงมีการแตกกิ่งก้านสาขาที่ แผ่กระจายออกไปเรื่อยๆจึงทำให้เรานิยามเขาว่าเป็นไม้คลุมดินหรือเป็น ground cover นะครับกล่าวคือตัวความสูงของแพรทองก็จะไม่มากนักประมาณสัก 15-30 เซนติเมตรแต่จะมีดีที่มีการแตกหน่อแตกกอออกไปแล้วก็แพร่กระจายไปตามผิวดินสิ่งที่สำคัญก็คือแพรทองที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ไม่ได้มีเพียงแค่สีเดียวนะครับอาจจะมีสีเข้มสีอ่อนแล้วก็มีรูปร่างของใบรายละเอียดของใบแตกต่างกันไปบ้างและแน่นอนครับก็ต้องมีพันธุ์ใบด่างด้วยเช่นเดียวกันแต่ในวันนี้เรานำเสนอคุณสมบัติและก็อุปนิสัยความต้องการของแพรทองซึ่งทุกท่านสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้กับแพรทองหรือ Sedum ในสายพันธุ์อื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยสิ่งแรกที่มือเย็นอยากจะพาไปรู้จักก่อนก็คือตัวถิ่นกำเนิดของเขาก็อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนแล้วก็อยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยถึงแม้ว่าจะอยู่ทางด้านตอนเหนือของบ้านเราแต่ก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีเช่นเดียวกันทั้งนี้ถ้าหากเราไปพิจารณาเรื่องชื่อสามัญของเจ้าแพรทองหรือ
Okay.
Sedum ก็จะทำให้เราเข้าใจอุปนิสัยคร่าวๆของเจ้าแพรทองได้เพราะว่าในธรรมชาตินะเราพบเขาขึ้นอยู่บนซอกหินหรือบนหินเลยก็ตามนะครับแต่ว่าขอให้มีแหล่งกองของอินทรีย์วัตถุหรือดินกองอยู่บริเวณนั้นในธรรมชาติเราก็จะพบเจ้าแพรทองเนี่ยขึ้นอยู่ได้นั่นแสดงให้เห็นอะไรครับว่าเขาเป็นพืชที่ต้องการพื้นดินอุดมสมบูรณ์ระบายน้ำดีแล้วก็เพียงขอให้มีดินเพียงเล็กน้อยก็สามารถจะเกิดหรืองอกขึ้นอยู่ได้บริเวณนั้น มาถึงตรงนี้แล้วถ้าหากใครเลี้ยงแพรทองอยู่นะครับแล้วท่านให้น้ำเขาเยอะเกินไปอันนี้ต้องระมัดระวังนะ เป็นปัญหาประจำของแพรทองเลยด้วยอุปนิสัยหรือพื้นที่ที่มักจะพบแพรทองบนหินเนี่ยนะครับหรือบนซอกหินต่างๆเหล่านี้ก็จึงทำให้ชื่อสามัญของเจ้าแพรทองเนี่ยได้ชื่อว่า Stonecrop นี่คือแหล่งที่มาแล้วก็บอกอุปนิสัยใจคอของเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากจะรู้จักเจ้าชื่อแพรทองในภาษาไทยแล้วซึ่งมีอีกหลายชื่อย่อยๆเลยนะครับเศรษฐีแพรทองก็มีแพรทองจิ๋วแพรทองแคะก็มีในชื่อวิทยาศาสตร์บอก คุณลักษณะที่สำคัญของเจ้าแพรทองเลยผมเรียกคำว่า Sedum มาหลายคำในคลิปนี้แล้วนะครับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าแพรทองก็คือ Sedum lineare ชื่อสกุล Sedum เนี่ยนะครับมาจากคำในภาษาละตินที่หมายถึงการนั่งเขานั่งอยู่บนผิวดินนั่นหมายถึงอุปนิสัยการเจริญเติบโตที่อยู่ติดผิวดิน แล้วก็มีการแตกแผ่ เจ้ากิ่งก้านสาขาของเขาไปในแนวผิวดินนักพฤกษศาสตร์จึงนิยามต้นไม้ในสกุลนี้เรียกไม้ในสกุลนี้ว่า Sedum นั่นเองเป็นสันฐานที่สำคัญเลยนะครับนอกจากนี้แล้วชื่อชนิดพันธุ์ lineare นะครับก็หมายถึงตัวใบยาวๆนั่นแสดงให้เห็นสันฐานที่สำคัญของต้นไม้ในชนิดพันธุ์นี้เลยนะครับว่า lineare นั้นจะมีรูปทรงใบเป็นรูปหอกยาวๆถ้าหากเราจับดูนะครับตัวเนื้อใบเนี่ยก็จะเป็นใบอวบน้ำแล้วก็จะมีเนื้อใบหนามากๆเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญของเขาก็คือไอ้ใบยาวที่แตกอยู่ตรงเนี้ย ก็เรียง อยู่โดยรอบของกิ่งนะครับแล้วก็สลับกันขึ้นมาเป็นชั้นๆแล้วก็ถ้าหากเราพิจารณาอยู่หนึ่งช่อเนี่ยเราก็จะพบว่านอกจากจะมีการแตกใบเรียงเวียนออกไปแล้วก็จะมีการแตกยอดใหม่แทรกขึ้นมาอยู่ระหว่างตัวก้านใบที่ติดอยู่กับกิ่งด้วยก็จึงทำให้เขาเป็นไม้ที่มีการแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเยอะแล้วหลายท่านที่เคยผิดหวังกับการเพาะปลูกต้นไม้แล้ว นำเข้าไปปักชำลองมองหาเจ้าแพรทองดูครับเพราะเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งเลยที่เอาอกเอาใจมือใหม่หรือคนที่ปักชำต้นไม้แล้วขึ้นยาก งอกรากยากเจ้าแพรทองเอาอกเอาใจเราได้ดีเลยครับทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะปลูกเลี้ยงต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ต้นอื่นๆต่อไปด้วยเช่นเดียวกันแต่อย่าลืมว่า ต้องไม่มีน้ำขังชื้นแฉะนะครับเป็นลักษณะที่สำคัญเลยเพราะว่าเราจะเห็นว่าสันฐานต่างๆของเจ้าแพรทองเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูที่ตัวลำต้นกลมๆของเขาเนี่ยในทุกๆข้อ ที่สัมผัสลงไปที่ผิวดินเราก็จะพบว่าเขามีรากเล็กๆงอกออกมาเต็มไปหมดเลยครับ ยืนยันว่าให้กำลังใจท่านที่ปักชำไม่ค่อยงอกไม่ค่อยมีราก เจ้าแพรทองเอาอกเอาใจเราได้ดีอย่างยิ่งเชียร์แล้วเชียร์อีกครับร่ายยาวกันมาถึงสันฐานถึงอุปนิสัยความต้องการของเขาแล้วในวันนี้มือเย็นจะทำสิ่งที่ทุกท่านสามารถจะนำไปปฏิบัติหรือลงมือทำต่อได้เลยนะครับผมจะตัดเอาต้นของเจ้าแพรทองออกไปปักชำโดยวิธีการเราก็คือเราจะเลือกเอากิ่ง
Okay.
ที่งอกรากแล้ว และเราก็เตรียมดินไว้ และเราก็ปักชำเขาลงไป ก่อนอื่นไปเตรียมวัสดุปลูกที่จะใช้ในการปักชำซึ่งเป็นวัสดุปลูกที่เราสามารถใช้ปลูกจริง ปลูกยาวไปได้ตลอดเลย ตัววัสดุปลูกที่มือเย็นแนะนำเลยนะครับ ก็ 1 มีดินปลูก และ 2 ก็มีอินทรีย์วัตถุ และ 3 ก็คือมีเปลือกถั่วลิสง หรือท่านอาจจะหากาบมะพร้าวสับก็ได้นะครับ ในฐานะวัสดุที่จะย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุในอนาคต แล้วก็รวมไปถึงทำหน้าที่ในการที่จะทำให้เกิดช่องว่างในดินเพิ่มมากขึ้น ก็ระบายน้ำได้ดีขึ้น ใช้อัตราส่วน 1 ต่อ 1 ต่อ 1 ได้เลย นอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านจะมีหินภูเขาไฟเบอร์เล็ก แล้วจะผสมลงไปด้วยก็ไม่ว่ากันนะครับ เพื่อทำให้แน่ใจว่าเจ้าแพรทองนั้นมีคุณสมบัติระบายน้ำดีได้นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ไปคลุกเคล้าผสมดินให้เข้ากัน แล้วใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย ในวันนี้เราก็เริ่มต้นจากการตัดกิ่งเข้ามาปักชำนะครับ เราก็จะเลือกเอากิ่งที่ มีรากงอกออกมาแล้วเนี่ยครับ แล้วก็ตัดให้เลยข้อในส่วนที่มีรากสักเล็กน้อย แล้วก็นำไปปักชำหลังจากนั้นก็นำไปรดน้ำแล้วก็วางเข้าไว้ในพื้นที่ร่มรำไรอย่างน้อยสัก 10 วันก่อน แล้วก็ให้รากแข็งแรงเดินดีแล้ว ก็จึงนำเขาออกมารับแดดเช้านะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 เป็นต้นไป หรือจะรอสัก 15 วันก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับ มาวางไว้ในพื้นที่รับแดดเช้า หลังจากนั้นรากก็จะเดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เราจึงนำเขาไปวางไว้ในพื้นที่รับแดดเต็มวัน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาโปรดปรานมากๆ ควรหาพื้นที่ที่มีแสงแดดเต็มวันนะครับ หรือถ้าหากท่านเป็นคอนโดมิเนียม หรือเป็นบ้านพักที่มีช่วงแดด รับแดดเฉพาะช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย คือกล่าวคือมีแสงเพียงแค่ 4-6 ชั่วโมงต่อวัน ก็สามารถจะปลูกเจ้าแพรทองได้ผลดีเช่นเดียวกัน เมื่อได้ที่เหมาะสมแล้วได้รับแดดเต็มวันแล้วการให้น้ำก็ขอเพียงแค่ 1 ครั้งก็พอนะครับ ก็คือรดน้ำไปวันละ 1 ครั้ง ในช่วงเช้าก็ได้ หรือในช่วงบ่ายๆก็ได้ เพียงพอให้การรักษาความชื้น และเราก็อาจจะต้องพิจารณาจากตัวดินเป็นสำคัญนะครับ ถ้าหากดินเราระบายน้ำดีเกินไป อากาศในช่วงนี้แห้งเกินไป เราก็อาจจะเติมน้ำระหว่างวันได้ แต่ถ้าเป็นโดยปกติแล้วก็ควรจะรดน้ำอย่างน้อยเพียงแค่วันละ1ครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งฤดูฝนนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าท่านปลูกเลี้ยงลงไปในดินก็ต้องหมั่นตรวจตราด้วยว่าดินขังน้ำเกินไปหรือเปล่า จะต้องอาจจะทำทางน้ำให้ระบายน้ำออกจากบริเวณนั้น ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ หรือข้อคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ควรปลูกเจ้าแพรทองลงดินในพื้นที่ที่เป็นจุดต่ำสุดของสวน อันนี้ห้ามเลย เพราะว่าขังน้ำเขาจะเน่าตายไปได้ง่ายมากๆ
Okay.
นอกจากนี้แล้วไปดูเรื่องของการให้ปุ๋ยครับ สิ่งที่มือเย็นแนะนำเลยว่าเนื่องจากเจ้าแพรทองนั้น เป็นต้นไม้ที่มีการแตกกิ่งแตกกอออกไปเรื่อยๆตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว และเป็นต้นไม้ที่โตเร็ว ถ้าเราปรุงดินดีแล้วไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยก็ยังได้นะครับ หรือถ้าอยากใส่จริงๆ แนะนำให้ใส่เป็นปุ๋ยคอก แล้วก็ใช้วิธีการเลิกเจ้าผิวกระถางตรงนี้นะครับ แล้วเราก็หยอดเจ้า ปุ๋ยคอกของเราเนี่ยนะครับลงไปรอบๆเพียงเท่านี้นะครับก็จะทำให้มีธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตไม่มากนักและสิ่งที่สำคัญก็คือปรับปรุงดินให้มีคุณสมบัติดีขึ้นนั่นเอง
Okay.
นอกจากนี้แล้วก็อาจจะต้องไปดูเรื่องของการตัดแต่งกิ่งหรือการขยายพันธุ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือเขามีการแตกกิ่งแตกกอออกไปอยู่เรื่อยๆ ไม่นานนักอย่างที่พุ่มที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นี่เพิ่งเปลี่ยนกระถางมาได้ประมาณเดือนเดียวเองนะครับก็เริ่มแผ่คลุมแล้วถ้าเกิดเราปล่อยเขาไว้อีกสัก1เดือนเนี่ยเราจะเห็นเขาปลกย้อยลงมาล้นกระถางออกไปไกลเลยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราควรจะต้องเข้าไปตัดแต่งกิ่งแล้วก็เล็มเอาตัวยอดที่ขึ้นแน่นออกไปปักชำบ้างเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าหากเรานำไปปักชำแล้วได้เยอะๆเราก็แบ่งให้เพื่อนข้างบ้านบ้างหรือญาติสนิทมิตรสหายบ้างก็ เป็นมิตรจิตมิตรใจที่ดีเลยนะครับนอกจากนี้การดูแลรักษาประการต่อมาก็จะมาพร้อมกับเรื่องของโรคและแมลงเอาเรื่องโรคก่อน ถ้าท่านควบคุมความชื้นไม่ถึงหรือบริหารน้ำโดยให้น้ำเท่าๆกันกับต้นไม้อื่นๆแล้วน้ำไปขังชื้นแฉะกับเขามากโอกาสที่เจ้าแพรทองจะเน่ามีสูงเลยครับแล้วก็จะเริ่มเหลืองเริ่มโทรมลงเรื่อยๆวิธีการแก้ไขต้องกลับไปที่เรื่องดินก่อนเป็นเรื่องแรกนะครับไปจัดการเรื่องดินให้ระบายน้ำดีห้ามใช้ดินเหนียวเนี่ยเป็นส่วนผสมของการใช้เป็นวัสดุปลูกโดยเด็ดขาด นอกจากนี้แล้วถ้าท่านช่วยได้ด้วยการตัดกิ่งเอาที่กิ่งที่เน่าออกก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งแล้ว และที่อยากให้ใช้เลยก็คือใช้ไตรซานหรือไตรโคเดอร์มาผสมน้ำแล้วก็รดลงไปนะครับนอกจากนี้แล้วเรื่องแมลงที่จองกระถินอยู่เลยนะครับทุกท่านจะเห็นว่า ถ้าพิจารณาโดยภาพรวมแล้ว เราจะเห็นแพรทองกอนี้เนี่ยสุขภาพดีมากๆแต่ถ้าเราเป็นคนละเอียดละออเข้าไปดูสักนิดหนึ่งเราจะเจอเจ้าเพลี้ยแป้งตัวอ่อนๆเนี่ยนะครับ เริ่มมาแล้วก็กระจายไปตามจุดต่างๆแล้วด้วย ไอ้อย่างนี้แหละครับมือเย็นแนะนำให้ถ้าท่านเจอนะครับก็ใช้กรรไกรตัดแต่งแต่สังเกตไหมครับว่ามีอยู่ตัวเดียวแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดแต่งเราก็เสียดายยอดอีก เพราะฉะนั้นแนะนำให้ท่านใช้บูรินแล้วก็เมทาซานนะครับขึ้นไว้ตรงนี้ของแอปพลายเกมประเทศไทยผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆถ้าอย่างเล็กๆแบบนี้นะครับและยังไม่ลอกคราบเนี่ยครั้งเดียวเอาอยู่เลยแต่ถ้ามีปริมาณเยอะๆแล้วแล้วก็เริ่มมีการลอกคราบแล้วเราอาจจะต้องฉีดพ่นซ้ำครับทุก 3-5 วันหรืออาจจะ 5-7 วันก็ได้แต่ขอให้เป็นระยะเวลาเย็นๆไม่เกิน 3 ครั้งเจ้าเพลี้ยแป้งเหล่านี้สู่ขิดเลยครับไม่ต้องกังวลเลยแต่อย่าลืมว่าในการฉีดพ่นนั้นซอกซอนสักนิดหนึ่งเพื่อให้เจ้า ตัว ชีวพันธุ์นะครับเข้าไปคลุมอยู่บริเวณต่างๆนะครับ ให้ถึงตัวเขาให้ได้เป็นเรื่องที่สำคัญเลยครับท้ายสุดสำหรับท่านที่ต้องการปลูกแพรทองก็สามารถจะใช้ประโยชน์ได้จากเขาอย่างหลากหลายเริ่มต้นตั้งแต่การเป็นไม้ตกแต่งสวนก็ใช้เขาในฐานะไม้ฉากหน้าหรือไม้ที่ปลูกเป็นแนวพื้นไปและเพื่อส่งเสริมกับต้นไม้ที่อยู่ด้านหลังของเขาก็พยายามใช้ต้นไม้ที่มีใบใหญ่หรือมี
Okay.
texture หยาบก็จะทำให้ส่งเสริมซึ่งกันและกันนอกจากนี้ก็ใช้ต้นไม้ที่มีสีเด่นชัดกว่าเขาก็จะช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าแพรทองเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายเจริญเติบโตเร็ว ชื่นชอบดินปลูกที่อุดมสมบูรณ์ด้วยอินทรีย์วัตถุแต่ต้องระบายน้ำดีนะครับเพราะชื่อสามัญเขาชื่อ Stonecrop มาจากการที่เขาอยู่บนซอกหินอยู่บนหินที่มีเศษอินทรีย์วัตถุต่างๆกองไว้แล้วเขาก็ขึ้นงอกบริเวณนั้นเพราะฉะนั้นอย่าให้น้ำมากนะครับแล้วก็จะปลูกเลี้ยงแพรทองได้ผลงอกงามดีแบบนี้แล้วอย่าลืมสำหรับท่านที่มีแพรทองครอบครองอยู่แล้วปักชำไว้ งอกรากง่ายมากๆเอาอกเอาใจท่านผู้เป็นเจ้าของเลยครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับหากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกมือเย็นชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าใจดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและถ้าท่านปลูกต้นไม้แล้วแม้จะเลี้ยงงอกงามดีอย่างนี้แต่เจอปัญหากวนจิตกวนใจเรื่องโรคและแมลง อย่างที่มือเย็นเจออยู่แล้วก็ไม่ต้องการทำลายระบบนิเวศให้ตกค้างเต็มไปด้วยสารเคมีแล้วก็นึกถึงชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทยสปอนเซอร์ที่น่ารักของมือเย็นนะครับมีชีวภัณฑ์ดีๆในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็กำจัดแมลงทำให้ท่านใช้สวนอย่างหมดกังวลว่าไม่มีสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในสวนทำให้เราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราใช้สวนได้อย่างมีความสุขเชิญชวนให้ได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและ Apply Chem ประเทศไทยขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ให้กับมือเย็นด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วนะครับสวัสดีครับ